สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลง แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง Winai Sutthi ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้พาพี่น้องไปวัดสนวนในนะครับผม เพื่อที่จะไปตามติดหน่วยหนังหน่วยหนึ่งนะครับ ซึ่งปีนี้งานเยอะมากนะครับ สำหรับหน่วยนี้เยอะมากจริงๆ นะฮะ กำลังมาแรง หน่วยใหม่กำลังมาแรง ว่าหน่วยไหนก็โปรดติดตามคอยชมนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกับช่อง Winai Sutthi นะครับผม สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ติดตามนะครับ กดติดตามด้วยนะฮะ ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับผม กับช่องของแอดมินด้วยนะครับ วันนี้เราจะเข้าทางทิศใต้นะฮะ ทางทิศใต้ของวัด วัดสนวนนะครับผม ถึงแล้ว นี่นะครับ โอ้ นู่นใครเดิน นี่ช่องดังนะฮะ หนังเสราะกราว มาก่อนเราเลยทีเดียวนะครับ หน่วยไหนล่ะนี่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมนะครับ สัญลักษณ์โดดเด่นนะครับ แท็งก์น้ำประปา รถคนดังนะฮะ หนังเซาะกราว หรือเซาะกราวคันยืง สระน้ำใหญ่นะครับ ไปชมหน่วยนะครับผม หน่วยไหน พาพี่น้องไปชมนะ ตั้งโครงจอเรียบร้อย นี่นะครับ หน่วย ขึ้นป้ายแล้วครับ จะเป็นหน่วยไหน โอ้โห วันนี้สงสัยจะลงชุดใหญ่นะครับ ระบบเครื่องเสียง นะ หน่วยไหนเดี๋ยวดูก่อนครับผม นี่ อั่งเปา ห้วยราช บุรีรัมย์ อั่งเปามูวี่นะครับผม มาอีกวัน นี่นะครับ โอ้ <laughs> อู้ ไม่ได้นัดกันมาอีกแล้วนี่ สวัสดีครับเหมือนกันนะ
ครับผมนะครับช่องดังครับผมนะครับ
ช่อง Winai Sutthi ครับสวัสดีครับ
ผมหนังสกราวครับ
ครับหนังโซกราวครับนี่ครับติดตามได้นะครับหนังโซกราว
ครับ ครับผมเพราะว่า ถ้าหนังในเมืองอยู่ไม่ได้ครับ
<laughs> ต้อง หนังในอะไรในห้าง <laughs> โอ้
ในห้างครับผม
เจอกันนะครับผมหนังโซกราว อันนะครับนี่ฮะจอ 10 เมตรนะครับ ของอั่งเปาภาพยนตร์ โอ้คืนนี้จัดเต็มนะครับโอ้ ระบบไฟเพิ่มนะครับผมมีใหม่ด้วย ระบบไฟ นี่ครับ และตู้ เพิ่มครับตู้เบส โอ้โห ตู้เบสอันนี้ลงไป 8 ใบนะครับ อู้ตกใจหมดเลย เขาเปิดเพลงเอาไว้นี่นะโทรศัพท์นี่ <laughs> ว่าโอ้ยเสียงกันตรึมมายังไงนี่ โอ้ เดี๋ยวไปทักทาย เจ้าของนะครับผู้จัดการใหญ่นะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับผม เนี่ยเจ้าของใหญ่
ไม่ได้เจอกัน
ครับผม
ตั้งดูน
อันนี้
เอานี่เลย เอาหนึ่งแดงนี่เลยมันจะไม่ล็อก จะเอาตัวนั้นก็
นี่ระบบไฟใหม่นะอาจารย์
เดี๋ยวอันนี้ ไปต่อนั้นใหม่
โอ้โห AP
เขาบอกว่าเอาหนึ่งขาวสองแดงนั่นเลย
เอาแล้วข้างบนสูตรอะไรอาจารย์
นะครับ
เหมือนกันมั้ย
ไอ้นี่นะ
ข้างบนเทอร์โบนี่
มันเป็นไอ้นั่นครับ ตรงมันเป็น PN80
เป็น8ฮะ
ของ
PN อ๋อ
ไอ้พลช่างพล
ช่างพล PN 80จัดเพิ่มใหม่ กระหึ่มแน่นอน อันนี้ลง งานแรกหรือเปล่าอาจารย์เนี่ย
ใช่ใช่อ๋ออันนี้เคยลง
ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ
ก่อนหน้านี้แล้วที่ไอ้นั่น
ที่ไหน
ที่บ้านตะโครง
อ๋อแต่ในวัดสนในนี่ครั้งแรก
ใช่ใช่ใช่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราไม่มีอะไรที่ตายตัว
โอ้โหพัฒนาเรื่อยๆเลยอาจารย์ของอาจารย์ใช่ธรรมดานั่นนี่
เรา หาแนวทางไปเรื่อย
ครับ เห็นไหมระบบไฟนี่นะ
แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบ
ทำ ครับ ระบบไฟนี่ทำเองเลยนะ
ใช่ครับ
เพียงเป็นรัก
โอ้เธอวันสนอมเธอไม่ธรรมดาหนู AP กันเลยหนู นี่เด่น เห็นในเฟซนะครับผม
ไฟใหม่ไฟใหม่เดี๋ยว
ไฟใหม่
ชม
เราชม
ชม
คืนนี้แสงสี
ชมคืนนี้ว่าจะต่อแล้วติดไหม
<laughs> ตอนแล้วต้องติด ไม่ติดต้องต่อ <laughs> ต่อไปเรื่อย
ถ้าไม่ติดก็โทษ ช่างกบ
ๆช่างกบเป็นคนประกอบ <laughs>
อะไรก็กบอะไรก็กบ
นี่ครับโปรโจนะฮะ โอ้ระบบ power ยังไม่ลงนะครับผมกำลังตั้งนั่งร้าน ชั้นวางนะฮะ ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอั่งเปาภาพยนตร์นะฮะวันนี้ก็มาในวัดสนวนในก็งานแก้บน อีกครั้งครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงฮะ ก็ในส่วนของตู้นี้ก็ เพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับเพิ่มมาข้างละ10 ใบ ระบบเสียงกลางแขวนนะฮะ ระบบไฟครับไฟน่าจะเป็นไฟกระจาย นะครับเดี๋ยวได้ชมกลางคืนข้างบนก็เป็น ตัวย่อของภาษาอังกฤษครับ AP อั่งเปา ก็มาลงฉาย วัดสนวนใน ในรอบนี้ลงกี่คืนจ๊ะ
คืนเดียว
อ๋อคืนเดียว
พอดี ตอนแรกว่าจะสองแหละพอดียกยอดไปวันที่ เจ้าภาพยังไม่พร้อม
อ๋อเจ้าภาพยังไม่พร้อม
ก็เลยขอเลื่อนก่อน
ขอเลื่อนก่อนนะครับตอนแรกว่าจะ2 คืนนะ จัดคืนเดียวก่อนครับเพราะว่าเจ้าภาพยังไม่พร้อมที่จะ ให้ลงฉายนะครับ บริเวณวัดนะครับ ก็ระบบ power ก็อยู่ตรงนี้นะฮะอยู่บนนี้บนรถนะครับของพี่เกนะฮะ กำลังมาแรงนะครับหน่วยอั่งเปาภาพยนตร์นะครับผม ช่วงนี้ก็งานเยอะนะฮะกับ วัดสนวนใน เยอะจริงๆครับ เดี๋ยวถ้า มีโอกาส มาถ่ายช่วงกลางคืนให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ระบบแสงสีนะครับแล้วก็เสียงนี่ก็เพิ่ม มาครับ แตกต่างแปลกตาครับผมไปดูระบบ สีแสงคืนนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นะครับก็ จบคลิปเพียงเท่านี้กันแล้วกันครับผมช่วยกดแชร์กดไลค์กับช่อง Winai Sutthi ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ